สบายดีพี่น้อง มาสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้ ลกไก่พี่น้อง ลกขนไก่ สบายดี ลกขนไก่ มื้อนี้เฮาสิมาแกงไก่ใส่บักผัก แล้วก็เฮ็ดเลือดแปงไก่เด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันว่าเลือดแปงไก่กับเลือดแปงเป็ดนี่ตัวใดสิแซ่บ อ้นก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ครั้งแรกในชีวิตสิมาเฮ็ดเลือดแปงไก่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไปอันดิ้นสวนพะวง และที่เพิ่นฆ่าไก่ เขาบ่ต้อมนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดให้กิน เลือดแปงไก่ อ้นก็ได้กินครั้งแรก แล้วก็เลยถามสูตรนำซุเพิ่น แล้วก็สิลองมาเฮ็ดเบิ่งเลือดแปงไก่พี่น้อง ไก่ก็เฮาสิแกงใส่หมากผักเนาะ รอลุ้นเบิ่งไปนำกัน ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง จักสิแซ่บบ่แซ่บ จักสิก้ามคือเพิ่นเฮ็ดบ่ว่าซั่นซะ ลองเบิ่ง แต่เฮาถามสูตรมาแล้ว สูตรน่ะเฮ็ดคือกับเลือดแปงว่าซั่น ก็ลองเบิ่ง แต่อ้นทดสอบลองเบิ่งแล้วในจานพุ้นพี่น้อง หากจักสิก้ามบ่ก้ามลองเบิ่ง ไก่ เลือดคนเนาะ แกงใส่หมากผัก มาเตะเอามาผากพี่น้อง อ้นก็คั่วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่สิแบ่งแกงใส่หมากผัก แล้วก็สิเอาเข้าตู้ไว้แน่ มันหลายพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิเอาไปต้มซะก่อน แล้วก็สิมาซอยเฮ็ดเลือดแปงเด้อจ้า
แปงไก่ก็มีบ่
นี่แม่กุ้งก็สบายดีพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง บ่เคยเฮ็ด ได้ยินแต่เลือดแปงไก่
เฮาก็บ่เคยเฮ็ด เฮาก็สิมาเฮ็ดครั้งแรก เพราะว่าไปสวนบ่าวต้อม บ่าวต้อมว่าเฮ็ดเลือดแปงไก่มาสู่กิน กินบ่คาว แซ่บกว่าเลือดแปงเป็ดอีก ก็เลยสิลองเฮ็ด ถามสูตรมาแล้ว ตอนนี้ก็หม้อพดแล้ว อ้นก็สิเอาซี้นลงนะพี่น้องเด้อ กับเครื่องใน เอามาต้มพี่น้องให้มันสุก แล้วเฮาก็ซอยไปเฮ็ดเลือดแปงไก่ นี่ก็เป็นเลือดแปงไก่ที่อ้นทดลองเด้อพี่น้อง ถือว่าก้าม แต่อ้นสิใส่น้ำลดลงอีกนี่กว่านี้น้อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันอยากเหนียวอยากอันนั้น ก็แล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็สิทาวออกแล้วเฮาก็เอาไปทำการซอยพี่น้อง ซอยเลือดแปงไก่ วันนี้ก็สิมาซอยเด้อพี่น้องเด้อ สิเปลี่ยนพี่น้อง เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเฮ็ดเลือดแปงมาเฮ็ดลาบไก่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยซอยแล้วเฮาก็เอามาผัก ລາບໄກ່ກໍບໍ່ໄດ້ກິນດົນລະ. ຊິລາບເອົາ ບໍ່ເຮັດເລືອດແປງລະ ຊິເຮັດລາບເອົາ. ຜັກໃຫ້ມັນມຸ່ນ. ນີ້ກໍຫຼັງຈາກເຮົາຊອຍອັນເນື້ອໄກ່ແລ້ວນີ້ ເຮົາກໍຊິມາຊອຍໝາກຖົ່ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ປ່ຽນເມນູ ຊິເຮັດລາບໄກ່ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນລະ ເລືອດແປງຢ້ານມັນບໍ່ເປັນ ກິນແບບນີ້ເອົາ ສຸກໆເອົາພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ກະໂລກລະບາດ ບໍ່ຢາກກິນດິບວ່າຊັ້ນຊະ.
ລາບເອົາ ບໍ່ຕ້ອງແກງໃສ່
ຊອຍໝາກຖົ່ວໃສ່. ບ້ານນອກບ້ານນາ ຄັນເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ເພິ່ນກໍຊິໃສ່ໝາກຖົ່ວແບບນີ້ແຫຼະ. ລາບໄກ່ໃສ່ໝາກຖົ່ວ
ໃສ່ປີ
ໃສ່ປີ ບາງຄົນນະ ອັນນີ້ເລີຍ. ໃສ່ໝາກຖົ່ວ.
ຈອກດຽວແມ່ນບໍ່?
ວັນນີ້ໂອນກໍຊິມາລາບເດີພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກຊອຍໝາກຖົ່ວແລ້ວ ທຳການລາບ ລາບໄກ່.
ເອົາ
ກໍຊິມາໃສ່ແປ້ງນົວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກ່ອນອື່ນໃສ່ແປ້ງນົວລົງໄປ.
ເຜັດຂົ້ວເອງກໍຊິເຜັດແດ່ເດີ.
ໃສ່ນ້ຳປາ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ປາແດກ ໃສ່ນ້ຳປາ ລາບໄກ່. ໝາກນາວ ໝາກນາວລົງໄປ. ໃສ່ເຂົ້າ ໃສ່ບັກເຜັດປົ່ນ ໃສ່ບັກເຜັດປົ່ນ ໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວ. ແລ້ວເຮົາຊິມາຊອຍຜັກຫອມໃສ່ອັນນີ້. ຊອຍຜັກຫອມ. ໃສ່ລາບໄກ່.
ໃສ່ເມຍຄົນເຮັດກັບເຂົ້າເປັນນັ້ນ ໂອ້ຍ
ກໍເອົາຜັກຫອມລົງເດີຈ້າ.
เขาสิเอาเมียแบบเจ้าเฮ็ดให้เขากินซุแนว
หอม โอนใหญ่เพิ่นเด็ดผักให้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เราก็สิมาใส่ข่าเด้อพี่น้อง แก้คาวพี่น้องมาใส่
ใช่ค่ะ
หอมรวม แก้คาว
ผู้หลายแต่วันนี้
หลายแล้วจะบักถั่วจะผักเนาะผักหอมผักหยังมันก็ คือหลาย ลาบไก่
คือจะซอยคือว่าน้อยเดียวเพราะว่าครึ่งกะละมังนะ
<laughs> หลายแล้วเนาะ แก้คาวเด้อพี่น้องเด้อข่านี่สูตรของอ้นน้อยลองไปเฮ็ดเบิ่ง ลาบไก่พี่น้อง วันนี้ก็สิมาตำข้าวเบื่อเด้อพี่น้องวันนี้สิแกงไก่ใส่หมักผักต่อ วันนี้ก็สิมาแกงไก่ใส่หมักผักเด้อพี่น้องอันนี้ก็เฮาก็ใส่ข่าบ่มีใบมะกรูดเนาะใส่ข่าใส่หัวไชไคร้วันนี้เฮาก็สิมาใส่ข้าวเบื่อลง ใส่ข้าวเบื่อลงไป เฮาแบ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ได้แปลงหมด แบ่งไว้อัน กินบัดหน้านำมันหลายโพด
ไปขาย เดี๋ยวเอาไปจะหานาทีพ่อ ไปขายพ่อ
วันนี้เฮาก็สิเอาหมักผักมาลงบัดนี้ นี่อ้นก็สิมาใส่หมักผักเด้อจ้า เอาหมักผักลง เปลี่ยนเมนูมื้อนี้เลือดแปลงไก่บ่ได้เฮ็ดซ้ำพี่น้อง เฮ็ดลาบไก่แทนแล้วก็แกงไก่ใส่หมักผักสองเมนูพอ อันนี้เฮา แม่ปรุงเฮาก็จึงได้กินน้ำเฮ็ดลาบไก่ค่ะเฮ็ดเลือดแปลงแม่ปรุงก็กินน้ำบ่ได้ เดี๋ยวสิมาใส่แป้งนัวเด้อจ้าบัดนี้ ใส่แป้งนัวลงไป กระล่นพี่น้องเลยบัดนี้ หลังจากใส่แป้งนัวลงไปแล้วเราก็สิมาใส่ปลาแดกนำหลัง น้ำอยากน้อยบ่พี่น้องวะ เบิ่งน้ำคืออยากน้อยเนาะ มาตองปลาแดกใส่พี่น้อง อันนี้ก็สิมาตองปลาแดกใส่เด้อจ้าบัดนี้ ตองปลาแดกใส่
อันนี้แต่
ตองปลาแดกใส่ ใส่สำนีก่อนพี่น้องให้มันจางเขาจะใส่อีก
ไปหาไป เอาไป
ตวงปลาแดกใส่มันจึงนัวๆ แซ่บ อันนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สุกแล้วเฮาก็สิใส่ผักแมงลักลง ผักนางตู้หั่นแหละพี่น้อง แล้วแล้วบัดนี้สำเร็จเหตุผล แกงหมากผัก แซ่บ ใครอยากก็นำมาเด้อจ้า
สบายดีจ้า อ้นน้อยก็สิไปเอิ้นน้องลุงมากินข้าวก่อน
ตัวบ่ทันกินข้าวก็เอื้อมแหละ
เอานอนนั่งนี่พี่น้อง
อ้าว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า
มาหาไปพี่น้อง